พยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุวิทยา พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย วันที่ 23 กันยายน 2567 เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัด นครสวรรค์ ลพบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง